เพื่อนๆทราบกันหรือยังคะว่าตอนนี้เซเว่นนะคะเขาก็ได้เปิดตัวโปรแกรม Affiliate มาแล้วนะคะ Affiliate คืออะไรนะคะ อย่างที่เราเรียกกันทั่วไปเลยก็คือโปรแกรมนายหน้าออนไลน์นั่นเองนะคะ และโปรแกรมนายหน้าออนไลน์คืออะไรนะคะ ก็คือโปรแกรมที่จะช่วยสร้างรายได้ให้กับเราง่ายๆเลยนะคะ โดยที่เรานะคะไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีสินค้าอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำการจัดส่งสินค้าเองนะคะ เพียงแค่เรานะคะสมัครเป็นสมาชิกนะคะ Affiliate ของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ จากนั้นนะคะเลือกสินค้าที่เราต้องการที่จะโปรโมทให้เขาด้วยการแชร์ลิงก์หรือส่งต่อ QR code ของสินค้านั้นๆที่เราเลือกนะคะไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Instagram หรือ YouTube นะคะ หรืออื่นๆก็ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งอย่างจากที่เราเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Affiliate Lazada Affiliate หรือว่าจะเป็น Shopee Affiliate นะคะ ตอนนี้ก็มีมาใหม่ก็คือ 7 Affiliate นะคะ ซึ่งเรานะคะจะต้องสมัครเป็นสมาชิกของ All online Affiliate ก่อนนะคะ และเมื่อเรานำลิงก์ของสินค้านะคะ ไปโพสต์หรือว่าไปโปรโมทแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการสั่งซื้อสินค้าผ่านลิงก์หรือผ่าน QR code ของเรานะคะ เราก็จะได้รับรายได้ ซึ่งเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนการสมัครเข้าร่วมโปรแกรมก็ไม่ยากนะคะ มีเพียงแค่ไม่กี่ขั้นตอน เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนการสมัครพร้อมๆกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ กดเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า 7 Affiliate นะคะ แล้วก็เลือกเป็นตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะพาเรามาอย่างหน้าต่างการสมัครนะคะ ซึ่งเรานะคะสามารถกดเข้าไปอ่านรายละเอียดต่างๆของเขาได้เลยนะคะ ซึ่งค่าคอมมิชชั่นสูงสุดนะคะ จะอยู่ที่ 5% ตามตารางที่เขาได้ระบุเอาไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรานะคะ คลิกที่นี่เพื่อสมัครสมาชิกนะคะ แล้วก็ให้เรากรอกข้อมูลต่างๆ ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็อย่าลืมติ๊กถูกแล้วก็กดลงทะเบียนนะคะ ถ้าลงทะเบียนสำเร็จก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเขานะคะก็จะให้เราเข้าสู่ระบบอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะสามารถเข้ามาอย่างโปรแกรม Affiliate ได้เลย แล้วก็สามารถเลือกสินค้าที่จะไปโปรโมทได้เลย โดยการที่เรากด Get Link นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะหลังจากที่เรานะคะได้สมัครเข้าร่วมโปรแกรม Affiliate เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะกรอกบัญชีธนาคารเพื่อทำการรับเงินจากค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็ให้เรานะคะสังเกตเข้าไปที่มุมบนนะคะ แล้วกดเครื่องหมายด้านหลังชื่อเรา แล้วเลือกเป็น edit profile นะคะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะขึ้นข้อมูลนะคะ ให้เราทำการกรอกลงไปให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเรากรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะกด submit ได้เลยนะคะต่อจากนี้นะคะเราก็จะสามารถนะคะแชร์ลิงก์หรือว่า QR code ไปยังช่องทางต่างๆ ได้แล้วนะคะ และเมื่อมีลูกค้ามาซื้อสินค้าตามลิงก์ที่เราได้โปรโมทไปแล้วนะคะ เราก็จะสามารถรับค่าคอมมิชชั่นได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราได้กรอกช่องทางการรับชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องดาวด้วยนะคะ หรือกดคอมเมนต์หากมีข้อสอบถามนะคะ